รู้ไหม แค่ 4 ปีในกัมพูชา มีคนตายไปเกือบ 2 ล้านคน เพราะระบอบที่ชื่อว่าเขมรแดง ปี 1975 เขมรแดงขึ้นครองอำนาจ พวกเขาอยากสร้างประเทศใหม่แบบคอมมิวนิสต์สุดโต่ง ไม่มีเงิน ไม่มีศาสนา ไม่มีโรงเรียน ไม่มีเมือง ประชาชนถูกไล่ออกจากเมือง ถูกบังคับไปทำนาในชนบท ป่วยก็ไม่มีหมอ หิวก็ไม่มีข้าว ใครขัดขืน คือตุย มีคนตายไปกว่า 1.7 ล้านคน จากความอดอยาก ทรมาน และการถูกประหาร นี่มันคือนรกบนดินชัดๆ และหนึ่งในผู้นำระดับกลางของเขมรแดงยุคนั้น ก็คือฮุนเซน เขาเคยเป็นผู้บัญชาการในภาคตะวันออกของประเทศ แต่ไม่นานภายในกลุ่มเขมรแดงก็เริ่มระแวงกันเอง ผู้นำเริ่มจัดการพวกเดียวกัน ฮุนเซนรู้ว่าถ้าไม่หนีก็จะเป็นรายต่อไปแน่นอน ปี 1977 เขาหนีข้ามชายแดนไปเวียดนาม แล้วจับมือกับเวียดนาม กลับมาโค่นล้มเขมรแดงในอีก 2 ปีหลังจากนั้น ต่อมาเขาก็กลายเป็นนายกรัฐมนตรี และปกครองกัมพูชายาวนานกว่า 30 ปี ยุคเขมรแดงจบไปนานแล้ว แต่แผลในใจของคนกัมพูชามันยังไม่หายไปไหนเลยจริงๆ
หากคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อฟังเรื่องราวใหม่ๆได้นะครับ